สวัสดียามเช้าที่ไร่เกษตรอินทรีย์อภิรัชวังน้ำเย็นนะครับ วันนี้พามาชมบริเวณกลางไร่กันหน่อยครับบริเวณกลางไร่ ที่มีสระกระชังเลี้ยงปลา ครับ บริผ่านมะละกอนะครับมะละกอที่เห็นใบเหลืองเนี่ยนะครับ ก็เป็นสาเหตุมาจาก น้ำเยอะเกินไปนะครับน้ำเยอะเพราะว่าผมปลูกไว้ใกล้น้ำ ปลูกใกล้ช่วงที่ปลูกอ่ะมันเป็นช่วงหน้าแล้งแล้วครับเราก็ดูว่าน้ำมัน มาไม่ถึงหรือว่าไม่มีฝนตอนที่ปลูก นะครับแต่พอหน้าฝนนะครับ อย่างที่บอกครับว่าน้ำในสระผมมันจะเจิงนองขึ้นมานะครับนี่ นะครับเจิงนองขึ้นมาทำให้มะละกอเนี่ยรากข้างล่าง มีน้ำแช่ขัง ครับพอน้ำแช่ขังปั๊บมันก็เกิดอาการอย่างนี้นะครับคือ โรค น่าจะเป็นประมาณว่ารากเน่านะครับอันนี้เดานะครับไม่ได้เชี่ยวชาญโดยตรงแต่ว่าส่งผลให้มะละกอออกใบเหลืองอย่างนี้นะครับเพราะน้ำเยอะไปเนี่ยครับสังเกตดูน้ำนี่แหวกให้ดูเลยก็ได้ครับ นี่น้ำเห็นไหมครับ นี่ ซึ่งระดับ ความสูงของโคนถึงแม้โคนจะสูงพ้นน้ำประมาณสัก30 เซนก็จริงนะครับแต่ข้างล่างเนี่ยรากมันน่าจะแช่น้ำอยู่ ก็ส่งผลให้มะละกอเป็นเยี่ยงนี้แหละครับ ก็น่าจะต้องหาที่ปลูกกันใหม่นะครับอันนี้ก็คุณแม่ปลูกทิ้งไว้ให้ครับ นะครับผม เดินมาดูบริเวณ แหล่งอาหารปลาธรรมชาติที่ผมสร้างไว้ตอนนี้ก็ ปลาก็น่าจะกินกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ ธรรมชาตินะครับ โอ้ย ดูปลาตะเพียนเพียบเลยครับ นี่ที่เห็น ตัวใหญ่มากครับโอ้ โหสงสัยได้ทานเลยนะดูที่ผมบอกว่าตัวละ2 กิโลเนี่ยครับ นี่รุ่นนี้เลย นี่ อันนี้ไม่สงสัยน็อกน้ำ แน่เลยครับเนี่ย ที่จริงมันเป็นน่าจะเป็นรุ่นพ่อแม่พันธุ์แล้วเดี๋ยว ผมขออนุญาตจับขึ้นมาก่อน ครับเดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์แป๊บนึง พอดีถือถาดมา ถาดซื้อมาให้ อาหารลูกกบ ได้ไหมเนี่ย นี่ตัวหนึ่งดูครับ ใหญ่มาก มานี่ลูก โอ้โห จะถึงไหมเนาะ เอาเดี๋ยวผมขอทำภารกิจ เอาปลาขึ้นมาก่อนนะครับ เนื้ออร่อยมากโอเคครับผมมาเห็น ปลาตะเพียน นอนเอ็งแมงอยู่ในสระนะครับเดี๋ยวต้องเอาขึ้นมา ทานดูก่อนไปเช็คก่อน ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณมากสำหรับผู้ติดตามนะครับ